สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณกุฎาคารศาลาป่ามหาวัน เขตพระนครเวสาลี ครั้งนั้นพระองค์ทรงแสดงอสุภกถา ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภกรรมฐาน ทรงสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภกรรมฐาน ทรงพรรณนาคุณอสุภสมาบัติอยู่เนืองเนือง โดยอเนกปริยายแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราปรารถนาจะหลีกเร้นอยู่ตลอดกึ่งเดือน ใครๆอย่าได้เข้าไปหาเรา นอกจากภิกษุผู้นำบิณฑบาตเข้าไปให้รูปเดียว ภิกษุเหล่านั้นรับสั่งแล้ว ไม่มีใครกล้าเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเลย นอกจากภิกษุผู้นำบิณฑบาตเข้าไปถวายรูปเดียว ภิกษุเหล่านั้นสนทนากันว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอสุภกถา ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภกรรมฐาน ทรงสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภกรรมฐาน ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภสมาบัติอยู่เนืองเนือง โดยอเนกปริยายดังนี้แล้ว พากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐาน หลายอย่างหลายกระบวนอยู่ ภิกษุเหล่านั้นรู้สึกอึดอัด ระอา เกลียดชังร่างกายของตน ดุจสตรีรุ่นสาว หรือบุรุษรุ่นหนุ่ม พอใจในการตกแต่งกาย อาบน้ำสระเกล้า มีซากศพงู ซากศพสุนัข หรือซากศพมนุษย์ มาคล้องอยู่ที่คอ พึงอึดอัด สะอิดสะเอียน เกลียดชัง ฉะนั้นจึงปลงชีวิตตนเองบ้าง วานกันให้ปลงชีวิตบ้าง บางเหล่าก็เข้าไปหามิคลันทิกะสมณกุตตะ กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อคุณ ขอท่านได้ปลงชีวิตพวกฉันที บาตรและจีวรนี้จักเป็นของท่าน ครั้งนั้น มิคลันทิกะสมณกุตตะ อันภิกษุทั้งหลายจ้างด้วยบาตรและจีวร จึงปลงชีวิตภิกษุเป็นอันมาก แล้วถือดาบเปื้อนเลือด เดินไปทางแม่น้ำวัคคุมุทา เมื่อมิคลันทิกะสมณกุตตะกำลังล้างดาบที่เปื้อนเลือดอยู่นั้น ได้มีความรำคาญ ความเดือดร้อน ว่าไม่ใช่ลาภของเราหนอ ลาภของเราไม่มีหนอ เราได้ชั่วแล้วหนอ เราไม่ได้ดีแล้วหนอ เราสร้างบาปไว้มากจริงหนอ เพราะเราได้ปลงชีวิตภิกษุ ซึ่งเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ขณะนั้น เทพดาตนหนึ่ง ผู้นับเนื่องในหมู่มาร เดินมาบนน้ำไม่ได้แตก ได้กล่าวคำนี้กับเขาว่า ดีแล้วดีแล้วท่านสัตตบุรุษ เป็นลาภของท่าน ท่านได้ดีแล้ว ท่านได้สร้างสมบุญไว้มาก เพราะท่านได้ช่วยส่งคนที่ยังข้ามไม่พ้น ให้ข้ามพ้นได้ ครั้นมิคลันทิกะสมณกุตตะได้ทราบว่าเป็นลาภของเรา เราได้ดีแล้ว เราได้สร้างสมบุญไว้มาก เพราะเราได้ช่วยส่งคนที่ยังข้ามไม่พ้น ให้ข้ามพ้นได้ ถือเป็นความเข้าใจผิดดังนี้ จึงถือดาบอันคม จากวิหารเข้าไปสู่วิหาร จากบริเวณเข้าสู่บริเวณ แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ใครยังข้ามไม่พ้น ข้าพเจ้าจะช่วยให้ข้ามพ้น บรรดาภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่าใดยังไม่ปราศจากราคะ ความกลัว ความหวาดเสียว ความสยอง ย่อมมีแก่ภิกษุเหล่านั้นในเวลานั้น ส่วนภิกษุเหล่าใดปราศจากราคะแล้ว ความกลัว ความหวาดเสียว ความสยอง ย่อมไม่มีแก่ภิกษุเหล่านั้นในเวลานั้น ครั้งนั้น มิคลันทิกะสมณกุตตะ ปลงชีวิตภิกษุเสียวันละหนึ่งรูปบ้าง สองรูปบ้าง สามรูปบ้าง สี่รูปบ้าง จนถึง60รูปบ้าง ครั้นล่วงกึ่งเดือนนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่ประทับเร้นแล้ว รับสั่งถามท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เหตุไฉนหนอ ภิกษุสงฆ์จึงดูเหมือนน้อยไป ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า จริงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า เพราะพระองค์ทรงแสดงอสุภกถา ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภกรรมฐาน ทรงสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภกรรมฐาน ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภสมาบัติอยู่เนืองเนือง โดยอเนกปริยายแก่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าข้า และภิกษุเหล่านั้นก็พากันพูดว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอสุภกถา ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภกรรมฐาน ทรงสรรเสริญคุณแห่งการเจริญอสุภกรรมฐาน ทรงพรรณนาคุณแห่งอสุภสมาบัติเนืองเนืองโดยอเนกปริยาย จึงพากันประกอบความเพียรในการเจริญอสุภกรรมฐาน หลายอย่างหลายกระบวนอยู่ เธอเหล่านั้น อึดอัด ระอา เกลียดชังร่างกายของตน ดุจสตรีรุ่นสาว หรือบุรุษรุ่นหนุ่ม พอใจในการตกแต่งกาย อาบน้ำ สระเกล้า มีซากศพงู ซากศพสุนัข หรือซากศพมนุษย์มาคล้องคออยู่ ที่คอจะพึงอึดอัด สะอิดสะเอียน เกลียดชัง ฉะนั้นจึงปลงชีวิตตนเองบ้าง วานกันและกันให้ปลงชีวิตบ้าง บางเหล่าก็เข้าไปหามิคลันทิกะสมณปุตตะ กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อคุณขอท่านได้ช่วยปลงชีวิตพวกฉันที บาตรจีวรนี้จะเป็นของท่าน พระพุทธเจ้าข้า ครั้นมิคลันทิกะสมณปุตตะได้บาตรและจีวรเป็นค่าจ้างแล้ว จึงปลงชีวิตภิกษุเสียวันละหนึ่งรูปบ้าง สองรูปบ้าง สามรูปบ้าง จนถึง60รูปบ้าง ข้าพระพุทธเจ้าขอประทานวโรกาส ภิกษุสงฆ์นี้จะพึงดำรงอยู่ในพระอรหัตผล ด้วยปริยายใด ขอพระผู้มีพระภาคจงตรัสบอกปริยายอื่นนั้นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเช่นนั้น เธอจงพเดียงภิกษุที่อาศัยพระนครเวสาลีทั้งหมด ให้ประชุมกันที่อุปฐานศาลา เป็นดังรับสั่งพระพุทธเจ้าข้า ท่านพระอานนท์รับสนองพระพุทธพจน์แล้ว จึงพเดียงภิกษุที่อาศัยพระนครเวสาลีอยู่ทั้งสิ้น ให้ประชุมที่อุปฐานศาลา แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุสงฆ์ประชุมพร้อมกันแล้ว ขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดทราบ การอันควรในบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าสู่อุปฐานศาลา ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่จัดถวาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้สมาธิในอานาปานสตินี้แล อันภิกษุอบรมมา ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นคุณสงบ ปราณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ดุจละอองและฝุ่นที่ฟุ้ง ขึ้นในเดือนท้ายฤดูร้อน ฝนใหญ่ที่ตกในสมัยมิใช่ฤดูกาล ย่อมยังละอองและฝุ่นนั้นๆ ให้อันตรธานสงบไปได้โดยฉับพลันฉะนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อานาปานสติสมาธิ อันภิกษุอบรมไปอย่างไร ทำให้มากอย่างไร จึงเป็นคุณสงบ ประณีตเยือกเย็น อยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ตาม อยู่ณโคนต้นไม้ก็ตาม อยู่ในสถานที่สงัดก็ตาม นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติบ่ายหน้าสู่กรรมฐาน ภิกษุนั้นย่อมมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้สึกว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้สึกว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้สึกว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้สึกว่าหายใจออกสั้น ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งซึ่งกองลมทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเรารู้แจ้งซึ่งกองลมทั้งปวง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักระงับกายสังขารหายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งปิติ หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งปิติ หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเรารู้แจ้งซึ่งสุข หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งสุข หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งจิตสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งจิตสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งจิตสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งจิต หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักรู้แจ้งซึ่งจิตให้บันเทิง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักยังจิตให้บันเทิง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักตั้งจิตไว้มั่น หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักตั้งจิตไว้มั่น หายใจออก เราย่อมสำเนียกว่าเราจักปล่อยจิต หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักปล่อยจิต หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นธรรมอันไม่เที่ยง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นธรรมอันไม่เที่ยง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณา ริราคะหายใจเข้าย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นริราคะหายใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นนิโรธหายใจเข้าย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นนิโรธหายใจออกย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นปฏินิสัคคะหายใจเข้าย่อมสำเนียกว่าเราจักพิจารณาเห็นปฏินิสัคคะหายใจออก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ สมาธิอันภิกษุอบรมแล้วอย่างนี้แล ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล จึงเป็นคุณสงบ ประณีตเยือกเย็นอยู่เป็นสุข และยังบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกภิกษุปลงชีวิตตนเองบ้าง วานกันและกันให้ปลงชีวิตบ้าง บางเหล่าก็ไปหามิคลันทิกะสมณกุตตะ กล่าวอย่างนี้ว่า พ่อคุณ ขอท่านได้ช่วยปลงชีวิตพวกฉันที บาตรจีวรนี้จักเป็นของท่าน ดังนี้จริงหรือ ภิกษุทั้งหลาย ทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำของภิกษุเหล่านั้น ไม่เหมาะ ไม่สม ไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ไฉนภิกษุเหล่านั้นจึงได้ปลงชีวิตตนเองบ้าง วานกันและกันให้ปลงชีวิตบ้าง บางเหล่าก็เข้าไปหามิคลันทิกะสมณกุตตะ พูดอย่างนี้ว่า พ่อคุณ ขอท่านได้ช่วยปลงชีวิตพวกฉันที บาตรจีวรนี้จักเป็นของท่าน ดังนี้เล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำของภิกษุเหล่านั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของภิกษุเหล่านั้น นั่นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกผู้เลื่อมใสแล้ว ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้น โดยอเนกปริยายแล้ว จึงทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลี ความเกลียดค้าน ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่าย ความเป็นคนมักน้อย ความเป็นคนสันโดษ ความขัดเกลา ความจำกัด อาการที่น่าเลื่อมใส อาการไม่น่าสะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย แล้วทรงแสดงธรรมิกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เราจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์10ประการคือ เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ เพื่อข่มบุคคลผู้แก้ยาก เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลอันเป็นที่รัก เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะจักบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม เพื่อถือตามพระวินัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอจึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ อนึ่งภิกษุใดจงใจพรากกายมนุษย์จากชีวิต หรือแสวงหาศาสตราอันจะปลิดชีวิตให้แก่กายมนุษย์นั้น แม้ภิกษุนี้ก็เป็นปาราชิกหาสังวาสมิได้ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้ว แก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้